ทุกคน เนยมาทำช่องใหม่นะคะมีเป็นช่องเนยนักรีวิวเหมือนเดิมนะคะ แต่คือช่องจะเป็น Noey Kanthima นะคะ ไม่ใช่ Buster เนย is happy นะ เพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วเป็น vivo y สองร้อย แล้วคือแบบเข้าแบบ Google แบบอันเดิมไม่ได้ลืม วันนี้คลิปแรกเราจะมารีวิวของปัจฉิมก็คือเนยจบปวชสาม กำลังจะขึ้นปวสหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของกันว่า เอ้ย วันนั้นได้อะไรบ้างเนาะ นี่ อันแรกเลยคืออันนี้ค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ ดอกไม้ของสาขาเนยนะคะ
Love you.
สาขาโลจิสติก นี่น่ารักไหม
Thank you.
เป็นรุ่นพี่ทำมาให้นะคะ ต่อมาอันนี้ก็ของสาขาเหมือนกันนะทุกคน แต่มันเหี่ยวแล้วอะแต่อยากเก็บไว้นะ มันเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยอะแต่มันเหี่ยวแหละ
Thank you.
อันนี้ก็เป็นใบ เป็นใบประกาศนะคะ แต่ข้างในยังไม่มีเลยนะ เพราะว่าต้องรอใบปพนี่ไม่มีเลย แต่มีใบอันนี้เก็บไว้ เก็บไว้เป็น เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่จารึกว่าเอ้ยจบแล้วนะ กว่า กว่าจะจบก็แบบ ดูหน้าก็รู้เลย ต่อมาก็เป็นเงินค่ะทุกคน อันนี้เป็นเงินนะ เป็นเงิน เป็นเงินนี่เป็นเงินเป็นเงิน เป็นเงิน อันนี้เป็นเงินนะ ก็กี่บาทอะมีเกินร้อยแหละ อืม เกินร้อย เกินร้อยนะ อันนี้เกินร้อย คือ ออกมาก็คือเงินอีกแล้ว มีเงิน อันนี้ แต่จริงๆมันมีสองอันนะ แต่คือสายสะพายมันหลุด มันก็เลยงั้น
Love you.
ก็คือมารีวิวของนั่นแหละ จริงๆมีน้อย แต่ก็มาเริ่มต้นคลิปด้วยการมารีวิวของอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็จะมาบอกกับทุกคนนะคะว่าอ่าฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปในช่องนี้เรื่อยๆเลย ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะ แล้วก็จริงๆก็แอบเสียดาย เพราะว่าแบบคนดูในช่องนั้นอะเยอะเยอะมากเลยเนาะ เป็นร้อยๆเลย แต่แบบก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ละกันนะคะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันก่อนเนาะ ก็คือเท่านี้กันก่อน ก็คือการรีวิวของนี่แหละ มีเงิน มีดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้นะ แล้วก็มีเงินอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อาจจะมีช่องคู่กับบุคคลพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่องคู่เนี่ยชื่อว่าคู่รั่วนะคะทุกคน แต่ดูก่อนว่าอาจะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่อาจจะมีอาจจะมีนะคะ ก็ฝากช่อง Noey Kanthima ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ